สวัสดีครับผมข่าวร้อนข่าวเด่นในช่วงนี้คงหนีไปไม่พ้นนะครับสำหรับการ ถูกคุมขังของกลุ่มกปปสนั่นเองนะครับก่อนจะไปพบข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมวันนี้ตองก้าชาแนลนะครับนำข่าวดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับจาก รัฐมนตรีสู่เรือนจำชั่วข้ามวันนะครับ ตั้นณัฐพลทีปสุวรรณพ้น นะครับจากรัฐมนตรีศึกษาธิการและผลสสถูกตัดสิทธิ์ ทางการเมืองห้าปีนั่นเองนะครับบีพุทธิพงศ์ปุณณกันต์พ้นจากรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับและนายถาวรแสนเนียมนะครับพ้นจากรัฐมนตรีคมนาคมทันทีที่ศาลอาญาพิพากษาจำคุกคดีคณะกรรมการ ประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับคือกปปสนะ ส่งผลให้พ้นสภาพการเป็นรัฐมนตรีทันทีแม้คดียังไม่ถึงที่สุดศาลไม่ให้ประกันตัวจึงต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับกว่าที่จะส่งตัวเข้าเรือนจำนะครับก็ ปาไปสองทุ่มนะครับนี่คือข่าวร้อนข่าวเด่นในช่วงนี้นะครับสำหรับหลายๆคนอยากติดตามข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับตองก้าชาแนลจะนำความรู้สาระดีๆข่าวดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยขอบคุณครับ